กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
อยู่ที่อัยการสูงสุดครับคนเดียวเลยตอนนี้ไม่อยู่ที่เราครับ
อาหารเช้าของยาย พร้อมดูข่าว
เราเป็นเพียงแค่ เงื่อนไขส่วนหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่ตรงนั้นได้แต่อำนาจที่แท้จริงเนี่ย
ขนมปังเหมือนเดิมค่ะ หน้าปลาป๋อง
ผมคิดว่าอยู่ที่อัยการสูงสุดครับ
อือหือ
ผมคิดว่าคุณอัจฉริยะก็ไปยื่นแล้วนะครับ ส่วนพยานหลักฐานใหม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะยื่นจากฐานของคดีความอาญาฉบับเนี้ยแล้วไม่ปรากฏพยานหลักฐานนี้ในคดีหลักของคุณแซนนี่นะครับ อัยการท่านจะพิจารณาไหม เพราะมีการตัดออกนะครับ
ดูข่าวน้องแตงโมไปด้วย
ท่านสามารถนำเข้า พยานเหล่านี้ได้
แต่ถ้าขับไปร้านก็น่าจะมี
และก็สามารถที่จะ แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้เพราะคดีมันยังไม่ยุติ และมีผู้ร้องด้วย แล้วหลักฐานถึงในมือท่านอัยการแล้ว ท่านก็ต้องพิจารณาครับจากประเด็นนี้
สองจอเลยยาย
ย้อนย้อน
ว่างาน
คืออย่างนี้ครับหนึ่งเลยเนี่ยยังไม่มีใครเห็นแตงโมตกจริงๆเลยใช่ไหมครับมีแต่สันนิษฐานคิดว่าเรือสปีดเท่านั้นเท่านี้จริงๆยังไม่มีใครเห็นเลย ซึ่งแปลกมากนะครับ คุณแตงโมซึ่งเป็นผู้ถ่ายรูปมาโดยตลอดกับงดการถ่ายรูปของตัวเองไปเฉยๆสองชั่วโมง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตั้งข้อสงสัยว่าผิดปกติไหม คุณแตงโมซึ่งชอบถ่ายวิดีโอ จำนวนมากนะครับร้องเพลงด้วย จะ ดำเนินการที่ทำให้ตัวเองหายไปจาก ช่วงเวลาที่คนชอบถ่ายรูปไปสองชั่วโมงหรือเปล่าสองมันแปลกที่ว่า
อือหือ
กล้องไหนๆก็ไม่เจอ แตงโมครับที่อยู่บนเรือสักภาพเดียวจริงๆให้เห็นชัดๆเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีจริงๆใช่หรือเปล่าครับถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็น เราก็ยิ่งแถลงข่าวแล้วมาขอโทษ
อืม
มันผิดปกติไหมครับ ผมว่าสองประเด็นนี้
น้องแตงโมฟื้นฟูขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
มันต้องมีแรงจูงใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้สองสิ่งนี้ที่มันผิดปกติเนี่ยเกิดขึ้น ถ้าเราแสวงหาจากสื่อปกติ
ครั้งนี้สนั่น
ก็ต้องไปแสวงหาว่าทำอย่างนั้นแล้วได้อะไร
สนั่นโลก
แล้วก็แรงจูงใจคืออะไร ก็สิ่งที่คุณหมอธวัชชัยหนึ่งในทฤษฎีหนึ่งสมมติฐาน
ขนมปังยายสีนะ
แท้ที่จริง
ยายสีไปอบครึ่งนาที
อาจจะไม่อยู่บนเรือ
แล้วก็ใส่
หลังเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีถึงสามารถตาย
เนยกับปลาป๋องที่ยายสีผสมอะ
จุดอ้างว่า
แช่ตู้เย็นไว้อะ
ตกน้ำก็ได้
นิ่มมากเลยค่ะ
การจมน้ำแล้วมีทรายโคลนเต็มเลยนะครับ
ขนมปังครึ่งนาที
มันเป็นที่ไม่ได้นะครับเพราะ
แล้วก็ผ่า ผ่าแล้วก็เอาไอ้
หมดลมหายใจก่อน
เนยกับปลากระป๋อง
แล้วจะไปเอาดินที่ไหนครับ
ยัดไส้
ที่จะไปสูดเข้าไปที่ป่อดได้
งายๆสไตล์ยายสิเหมือนเดิม
ความผิดปกตินี้แหละครับ
อร่อยมาก
อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณแตงโมตายนอกพื้นที่ที่เราคาดไม่ถึง แล้วก็
ข่าวของสื่อท้องถิ่นเนี่ยบอกว่า
มันมีกระบวนการที่พิรุธ
บริษัทที่เป็นเจ้าของโรงงานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยเขากำลังให้ผู้รับเหมา
อื่นๆอีกที่ ขออนุญาตว่ายังไม่พูดตอนนี้แล้วกัน นะครับเอาเบื้องต้นเท่านี้เพื่อให้สื่อมวลชน
ติดตั้งเครื่องทำความเย็นครับซึ่งตามที่รายงานไปว่าเขาเป็นโรงงานแปรรูปอาหารสดเนาะก็จะต้องมีการติดตั้งเครื่องทำความ
แล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็นักสืบไซเบอร์นี่แหละครับ ช่วยกันแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไปครับ
อาจารย์ครับตอน
เย็นระหว่างที่มีการติดตั้งอยู่เนี่ย
ตอนต้นอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะ
จู่ๆไฟปะทุขึ้นบริเวณชั้นสามของตัวอาคารนะครับแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วจน
ทิ้งท้ายว่าตรงไหนเป็นจุดตกประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ทำให้เกิดควัน
จุดตกก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันห่างเป็นลักษณะทวนน้ำ
ขนาดมหึมาเนี่ยปกคลุมไปทั่วบริเวณจากจุดเกิดเหตุนะครับเหนือท้องฟ้าของเมืองไถจงซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะไต้หวันนะครับ
จากจุดที่อ้างว่าตก แล้วก็ ถ้าใครย้อนภาพดีๆเนี่ยนะครับตอนที่หน่วยกู้ภัยเรือมาเนี่ย
โดยตามที่รายงานก็คือพี
ชี้ครั้งแรก
เอช Mart เนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าใหญ่
ของคนบนเรือ คนละทิศนะครับ
ที่สุดของไต้หวันเลยมีสาขาอยู่ทั่วทั้งไต้หวันเนี่ย
ไปดูสิครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
หนึ่งพันสองร้อยสาขาด้วยกัน
คนตกน้ำแล้วคนบนเรือชี้กันคนละทิศเนี่ย
เพราะฉะนั้นคลังสินค้าจุดนี้ถือว่าเป็นคลังใหญ่มากนะครับแต่ยังโชคดีที่ว่า
แล้วคุณไปแสวงหา ตำแหน่งตกน้ำได้ยังไง เพราะฉะนั้น
อืม
เกิดเหตุเนี่ย
เรียนทราบว่ามันพิรุธหลายจุด
ใกล้ๆกันจะมี
พิรุธตั้งแต่แรกไง
เพียงแต่ว่าความยาก
ส่วนของ
ชี้
กว่าเพราะนั้น
โรงงาน
คนละแนวว่างั้น
ในตอนนั้นที่สื่อและประชาชนอาจจะ
แล้วก็มีพนักงานทำงานอยู่ด้วยแต่ว่าส่วนที่เกิดไฟไหม้มีแต่ผู้รับเหมา
นึกไม่ถึงคือประเด็นเดียวครับคือนึกว่าแตงโมอยู่บนเรือและตกน้ำตลอด
ไม่ได้